คดีความรุนแรงในครอบครัวที่สร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมในวงกว้างนะคะที่ลูกสาวร่วมกับแฟนหนุ่มวางแผนฆ่าแม่ล่าสุดญาติโดยเฉพาะลูกชายนำร่างของแม่กลับไปบำเพ็ญกุศลศพที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่วัดเจดีย์ตำบลสันพระเนตรอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ตลอดทั้งวันมีญาติและชาวบ้านเดินทางมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลศพหญิงวัย ห้าสิบสอง ปีที่ถูกลูกสาวและเพื่อนชายร่วมวางแผนฆาตกรรมในห้องพักตึกเอื้ออาทรแห่งหนึ่งอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งลูกชายคนที่เข้าไปช่วยเหลือแม่นั้นได้รับบาดเจ็บถูกแทงตามร่างกายหลายแห่งล่าสุดอาการดีขึ้นแล้วพร้อมบอกว่านำเงินที่ได้รับการบริจาคมามาใช้ในงานศพแม่ส่วนเรื่องของคดีนั้นเป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
ใช่ ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายเขาเคลียร์กันไป ผมแค่เคลียร์ในส่วนของแม่ให้เสร็จ แล้วก็ดูแลตัวเอง พอประมาณนั้นครับ พยายามครับ พยายามทำตัวเองให้ดี ดูแลรักษาตัวเองเรื่อยๆ ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน ประมาณนะครับ ให้แม่ไม่ต้องเป็นห่วง
ก็บ่คิดไงว่ามันจะเป็นได้ถึงป่านนี้ไงเขาคิดว่ามันมันบ่ใจอ่ะมันคาดบ่ถึง มันนึกว่าจะเกิดขึ้นกับตระกูลของเราบอกมันนึกถึงว่าจะเกิดขึ้นอย่างอี้ได้กับครอบครัวเราไง
ญาติบอกว่าตอนแรกฝ่ายผู้เสียชีวิตบอกว่าจะกลับบ้านในช่วงสงกรานต์วันที่ เก้า เมษายนแต่ว่ามาเกิดเหตุความสูญเสียซะก่อนนะคะก็วันนี้ไปร่วมกันทำความสะอาดสุสานบ้านสันศรีซึ่งจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีฌาปนกิจวันพรุ่งนี้ค่ะ